อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาดุอานะคะ ของนักเรียนชั้น ป.1 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนหะดีษและดุอานะคะ และคุณครูก็จะสอนในดุอาที่ 7 นะคะ ดุอาเมื่อขอบคุณคนอื่นนะคะ แต่ก่อนเริ่มเรียนนะคะ เรามาอ่านดุอาพร้อมกันก่อนนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุล อุกดะตัม มินลิซานี ยัฟกอฮู กอลี ร็อบบิซิดนี อิลมา วัรซุกนี ฟะฮมา ร็อบบิซิดนี อิลมา วัรซุกนี ฟะฮมา ร็อบบิซิดนี อิลมา วัรซุกนี ฟะฮมา อามีน เดี๋ยวเรามาทบทวนหะดีษที่ 1 ถึงหะดีษที่ 6 นะคะ แล้วก็หะดีษที่ 7 ที่เราเรียนล่าสุดด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนสามารถถ้าใครที่ยังท่องไม่ค่อยคล่องนะคะ ดูหนังสือได้นะคะ หน้าที่ 100 นะคะ แต่ถ้าใครคล่องแล้วนะคะ ก็ลองหลับตาท่องดูนะคะ ท่องไปพร้อมครูนี่แหละนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ หะดีษที่ 1 การให้สลาม อินนะเอาลันนาซิบิลลาฮิตะอาลา มันบะดะอะฮุมบิสสลาม แท้จริงผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะอาลามากที่สุด คือผู้ที่เริ่มกล่าวสลามก่อน บันทึกโดยอะห์มัด ติรมีซี และอบูดาวูด หะดีษที่ 2 การรับประทานอาหาร ซัมมิลลาฮะวะกุลบิยามีนิก จงกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ก่อนรับประทานอาหาร และจงรับประทานด้วยกับมือขวา บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม หะดีษที่ 3 การดื่ม ลายัชรอบันนะอะฮัดุมมินกุมกออิมา คนหนึ่งในหมู่พวกท่านอย่าได้ยืนดื่มเป็นอันขาด บันทึกโดยมุสลิม หะดีษที่ 4 มารดา อัลญันนะตุ ตะฮตะอักดามิลอุมมะฮาต สวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าของมารดา บันทึกในกันซุลอุมมาล หะดีษที่ 5 ความสัตย์จริง อะลัยกุมบิศซิดก พวกท่านจงยึดมั่นในความสัตย์จริง บันทึกโดยมุสลิม หะดีษที่ 6 ความสวยงาม อินนัลลอฮะ ญะมีลุน ยุฮิบบุลญะมาล อัลลอฮ์ตะอาลาทรงสวยงาม พระองค์ทรงชอบความสวยงาม บันทึกโดยมุสลิม หะดีษที่ 7 นะคะ ล่าสุดที่เราเรียนกันนะคะ เป็นเรื่องการปฏิบัติตนนะคะ เรามาอ่านทบทวนหะดีษพร้อมกันนะคะ หะดีษที่ 7 การปฏิบัติตน อินนามินคียาริกุม อัฮซะนะกุม อัคลากอ ผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านคือ ผู้ที่มีมารยาทดีที่สุด บันทึกโดยบุคอรี หะดีษนี้นะคะ ก็เป็นการสอนเราถึงการปฏิบัติตนเมื่ออยู่กับผู้อื่นนะคะ ซึ่งเราจะต้องปฏิบัติดีนะคะ ทั้งในขณะที่เราอยู่กับผู้ที่เป็นมุสลิม และผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมนะคะ เราต้องปฏิบัติกับผู้อื่นด้วยกับมารยาท ไม่ว่าเขาจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตามนะคะ เราจะต้องมีการให้เกียรติต่อผู้ใหญ่นะคะ มีการเมตตาต่อผู้ที่อายุน้อยกว่านะคะ เชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ ช่วยเหลือ แบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ความเคารพคุณครู คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็การที่เรานั้นมีมารยาทที่ดีต่อผู้อื่นนะคะ มันก็จะเป็นเครื่องประดับตัวเรานะคะทำให้เราเนี่ยดูน่ารักนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราจะต้องรักษามารยาทนะคะ เมื่ออยู่กับผู้อื่นนะคะ เพราะคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่มีมารยาทดีที่สุดนะคะ ต้องรักษามารยาทที่ดีทั้งกับคนที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมเลยนะคะ ถ้าหากว่าคนที่ไม่ใช่มุสลิมเห็นเรานะคะ แสดงมารยาทที่ดีต่อเขานะคะ ก็จะเกิดความรู้สึกดีขึ้นในใจของเขานะคะ หรือบางครั้งอาจจะเป็นสาเหตุให้คนคนนั้นเนี่ยสนใจอิสลาม อยากเข้ารับอิสลามเลยก็ได้นะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนท่องหะดีษนี้มาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ เป็นการอัดคลิปนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปท่องดุอากันนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนดุอาที่เราเรียนกันมาแล้วกันนะคะ หรือถ้าใครยังไม่จำก็สามารถเปิดหนังสือในหน้าที่ 190 ได้นะคะ เรามาอ่านกันเลย ดุอาที่ 1 ตัสมียะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดุอาที่ 2 ตะอาวุซ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ดุอาที่ 3 กะลิมะห์ฏอยยิบะห์ กะลิมะห์ที่ 1 ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ดุอาอฺที่4กะลิมะชะฮาดะห์กะลิมะที่สองอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ ดุอาอฺที่3การกล่าวสลามอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดุอาอฺที่6 ดุอาอฺเมื่อประสงค์จะทำสิ่งใดๆอินชาอัลลอฮ์
และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนดุอาอฺที่7นะคะดุอาอฺเมื่อขอบคุณคนอื่นนะคะเวลาที่เราได้รับสิ่งของจากผู้อื่นนะคะเราจะต้องกล่าวขอบคุณเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ครูมีตัวอย่างเหตุการณ์ให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะอาบีเนี่ยซื้อรถมาให้ลูกนะคะลูกก็กล่าวกับอาบีว่าญะซากัลลอฮุค็อยรันยาอบีขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับท่านนะโอพ่อของฉันกล่าวขอบคุณพ่อนะคะกับอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะตัวอย่างที่สองพ่อซื้อรถมาให้ลูกนะคะแต่ลูกบอกว่ามาฮาดะลุอบะวาฮิดะฟะกัต อะไรเนี่ยของเล่นอันเดียวเองเหรอ นักเรียนคิดว่าตัวอย่างที่หนึ่งหรือตัวอย่างที่สองที่เราควรปฏิบัติตามคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนั่นเองนะคะเมื่อมีคนให้สิ่งของกับเราไม่ว่าจะเป็นพ่อของเราแม่ของเราอาบีอุมมีของเรามะป๋ามะยอนะคะให้สิ่งของกับเราหรือจะเป็นพี่เรานะคะ หรือญาติผู้ใหญ่นะคะก็ให้เรานั้นกล่าวขอบคุณกับเขาด้วยนะคะเป็นการขอดุอาให้กับเขานะคะว่าให้อัลลอฮ์เนี่ยตอบแทนความดีให้กับเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูดุอาเมื่อขอบคุณผู้อื่นเลยนะคะซึ่งเราก็มักจะกล่าวกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครที่บางครั้งอาจจะลืมไปนะคะก็ต้องพยายามฝึกกล่าวขอบคุณผู้อื่นให้ชินนะคะเดี๋ยวเรามาดูอยู่ในหนังสือหน้าที่194นะคะนักเรียนเปิดดูตามไปได้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะคะเรียนอ่านตามคุณครูนะคะดุอาที่7ดุอาเมื่อขอบคุณคนอื่น ญะซากุมุลลอฮุคอยรอ อีกครั้งนะคะดุอาที่7ดุอาเมื่อขอบคุณคนอื่น ญะซากุมุลลอฮุคอยรอ ดุอาที่7ดุอาเมื่อขอบคุณคนอื่น ญะซากุมุลลอฮุคอยรอ ซึ่งเป็นการดูอาให้กับคนที่ให้เรานะคะ ว่าขออัลลอฮ์เนี่ยตอบแทนความดีให้กับท่านนะคะ ไม่มีการตอบแทนความดีใดนะคะ ที่ดีไปกว่าการตอบแทนณที่อัลลอฮ์ตะอาลานะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อมีใครให้สิ่งของกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องกล่าวขอบคุณเขาด้วยนะคะ กล่าวขอดุอาให้กับเขาให้อัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับเขาเช่นกันนะคะ และจะต้องรับสิ่งของนั้นเนี่ยด้วยกับมือขวานะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ มารยาทในการให้และการรับนะคะ รับด้วยกับมือขวาและกล่าวขอบคุณว่าญะซากุมุลลอฮุคอยรอนะคะ ซึ่งที่การกล่าวขอบคุณนะคะ ถ้าหากว่าผู้ที่ให้เราเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะ อย่างเช่น ย้อของเรา อาบีของเรา ป๋าของเราเนี่ยซื้อของมาให้กับเรา หรือพี่ชายของเราที่เป็นผู้ชายเนี่ยซื้อของมาให้กับเรา หรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายลุงอานะคะ ซื้อของมาให้กับเรา เราจะต้องกล่าวขอบคุณเขานะคะว่าญะซากัลลอฮุคอยรอนนะคะ ก้านะคะญะซากัลลอฮุคอยรอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ให้เราเนี่ยเป็นผู้หญิงอย่างเช่นคุณแม่ อุมมี มะของเรา หรือว่าป้าของเรา อาผู้หญิงของเรานะคะ ซื้อสิ่งของมาให้กับเรานะคะ ซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะต้องกล่าวขอบคุณเขานะคะว่าญะซากิลลาฮุคอยรอน ญะซากิลลาฮุคอยรอนนะคะ ถ้าผู้ชายญะซากัลลอฮุคอยรอน ถ้าผู้หญิงญะซากิลลาฮุคอยรอน นะคะ ซึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเรากล่าวเฉยๆว่าญะซากัลลอฮ์เฉยๆญะซากิลลาเฉยๆเนี่ยมันขอให้อัลลอฮ์ตอบแทน แต่ถ้าเกิดเราพูดตามไปด้วยว่าคอยรอนเนี่ยก็จะเป็นการขอดุอาให้กับเขาว่าให้อัลลอฮ์ตอบแทนสิ่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราขอบคุณเขาเราก็ควรจะเติมคอยรอนไปด้วยนะคะ คือกล่าวให้เต็มคำไปเลยนะคะยะซากัลลอฮุคอยรอนครับ ยะซากิลลาฮุคอยรอนค่ะนะคะ ซึ่งดุอาของเรานะคะ ใช้คำว่าญะซากุมุลลอฮุคอยรอนใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นการกล่าวขอบคุณกับคนกลุ่มมากนะคะ เช่นอยากจะกล่าวขอบคุณ คนจำนวนเยอะๆ ก็ต้องบอกว่าญะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะครับ ก่อนจบกันไปขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะดุอาที่7ดุอาเมื่อขอบคุณคนอื่นญะซากุมุลลอฮุคอยรอ ครูอ่านคอยรอ เพราะว่าคุณครูอ่านหยุดนะคะ ถ้าไม่หยุดก็อ่านคอยรอนเหมือนที่เราพูดกันนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปท่องจำหะดีษที่7นะคะ ในหน้าที่106นะคะ แล้วก็ฝึกท่องจำดุอาที่7หน้า194แล้วก็อัดคลิปท่องจำดุอาที่7มาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ คุณครูรอฟังอยู่นะคะ อย่าลืมอัดมาให้คุณครูฟังนะคะสำหรับคาบนี้คุณครูก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ เมื่อเรียนรู้แล้วนำสู่การปฏิบัติด้วยนะคะ กล่าวขอบคุณผู้อื่นเมื่อเขาให้สิ่งของกับเรานะคะคุณครูขอจบไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ